เอา
โอ้ยอยู่กับคนดัง
ให้จบจากเพลงเนี่ยเถอะเพลงเนี่ยก็ได้
เออเปลี่ยนเพลงแล้วแม่ง108
โอเคครับ เตรียมตัวออกเดินทาง
Let's go.
ไปที่
ไปไหน
ไปไหนไม่รู้ไปที่ไหนสักที่ <laughs> พาไปไหนก็ไป
เขาพาไปไหนยังไม่รู้เลย
ไป300 เมตร
กำลังตรวจสอบว่าคุณคือมนุษย์
300 เมตรเราไม่เดินไปล่ะ
อาจใช้เวลา 2-3 นาที
300 เมตร
กำลังตรวจสอบว่าคุณคือมนุษย์ไอ้สักกระเบือ 2-3 นาที
เพิ่งลงจากรถมาครับดูดิดูวิวดิ เดี๋ยวหมุนกล้องก่อน อันนี้มาที่ไหนวะ ราชวังเลพาเลส มาดู ราชวังข้างบนไปเป็นวัดร้านกาแฟ อากาศประมาณ 20 องศามั้งแต่ว่าแดดโคตรแรงเลย
zipline
โอ้โย มี zipline ด้วย เดินไปก่อนคนเยอะ เดินไปหานู้นก่อน สวยมาก เดี๋ยวไปทางนู้นน่าจะสวยกว่านี้อีก30 รูปี20 20ได้ไหม Just one, yeah. ธนบัตร ไหนล่ะกล้อง30 รูปีค่าเข้าไม่ใช่เลยพาเลสนะแต่เป็นวัด ไม่ใช่เลพาเลสเป็นวัดเป็นวัดเข้าใจผิด โอเค30 รูปีก็ประมาณ15 บาท เดี๋ยวเล่นกัน โอ้ร้อนน่าจะไหม้ อันนี้ อะไรเนี่ย Water ATM น่าจะเป็นเครื่องกดน้ำของเขา เดินดูวิวเมืองดีกว่ามี zipline ให้เล่นด้วยนะ <laughs> โอ้อันนี้เสาไฟฟ้าไม่ใช่ zipline มีร้านกาแฟวิวดีด้วย วิวสวยวิวสวยสวยมากเลย ดูดิ วิวโคตรดี ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ โอเคครับตะกี้มึงเข้าไป ร้านกาแฟร้านอาหารมา มีแต่ผักนะ อะไรอะ เมนูต่างๆเมนูต่างๆมีแต่ผักก็เลยไม่กินดีกว่า กาแฟก็มัน บ่ายแล้วอะไม่กินดีกว่า เดี๋ยวเราเดินขึ้นมา ดูวัดข้างบนดีกว่าว่าเป็นยังไง เดินนิดเดียวก็หอบแล้ว เดินค่อยๆ Silent please วัดสวยดีนะสูงไม่แน่ใจว่านี่ เป็นวัดใน ศาสนาอะไรศาสนาฮินดูหรือเปล่าอ๋อนี่ Buddha Temple ศาสนาพุทธ เกียรถอดรองเท้าจัง ไม่เข้าไปดีกว่า อากาศมันแห้งแล้งมากเลยนะ <laughs> จะว่าไปละ เป็นแห้งๆแล้งๆหนาวๆร้อนๆ น่าจะกำลังทำกำแพงทำอะไรใหม่ มาถึงยอดละ เดี๋ยววนไปดู วิวชมเมืองว่าเป็นยังไง จุดที่สูงที่สุด เหนื่อย อากาศประมาณ20องศา แต่โคตรร้อนเลย แดดมันแรงมาก คือจำได้ตอนไปเนปาลอย่างนี้แหละอากาศประมาณนี้แหละอากาศประมาณ เลขตัวเดียวอะแต่มันหนาว ลมมันเย็นแล้วเราก็ไปแบบนั่งตากแดดปรากฏว่าผิวไหม้หมด ทั้งที่แบบ นั่งตากแดดให้มันอุ่นแต่ผิวไหม้ เพราะว่าแดดมันแรงมากตอนนี้มันอยู่ ความสูงตอนนี้ประมาณ 3,000 3,200 3,300 ประมาณนี้ ไม่ธรรมดา ต้นไม้บ้านเมืองเขานี่มีเหมือนมีอยู่ชนิดเดียวเลยนะเนี่ยมองลงไปเหมือนมีแต่ต้น ไม่แน่ใจต้นอะไรต้นสนหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นแท่งๆดิ่งๆสูงๆขึ้นมา เป็นบ้านเมืองที่ แตกต่างไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มุมแบบนี้ มันเป็นเมืองที่อยู่ล้อมรอบทะเลทราย อยู่ท่ามกลางดาวอังคารอะไรเงี้ย ฮัลโหล วัยรุ่นชาวอินเดีย สวยนะ สวยมาก เหมือนที่เขาบอกอยู่ดาวอังคาร <laughs> ซึ่งก็ไม่เคยไปหรอกดาวอังคาร ตรงนี้ก็เป็น โบสถ์ อยู่บนจุดที่สูง เป็นเหมือนกันทุกศาสนาเลยนะ อันนี้นอกเรื่องเที่ยวหน่อย เป็นเหมือนกันทุกศาสนาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น โบสถ์คริสต์ อะไรอะ อุยล่วง อิสลามมุสลิมหรือศาสนาไหนก็ตามพุทธก็ตามเนี่ย จะสร้างโบสถ์สร้างรูปปั้นสร้างอะไรก็ตาม ให้อยู่บนที่สูงในว่าที่สูงเนี่ย จะสื่อถึงสวรรค์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันเรื่องของ ความเชื่อ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องตั้งอยู่บนที่สูงแล้วคนก็ต้อง ดันด้นมา เพื่อที่จะแสวงบุญอยู่บนที่สูงๆด้วย หรือคนเชื่อว่าที่สูงมันใกล้สวรรค์อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจ โอเค ตรงนั้นเป็นชื่อเมืองหรือเปล่า Random 50 หรืออะไรก็ไม่รู้เนาะ โอเคร้อนละ <laughs> พอละ ลงไปข้างล่างดีกว่า เขาให้ถ่ายรูปไหมครับเนี่ย
ได้ ไม่มีป้าย
เป็น meditation hall หรือว่าก็คือ สถานที่ทำสมาธินะ เงียบสงบ ไปดีกว่า คือมีป้าแกคนหนึ่งแกนั่งทำสมาธิอยู่นั่นก็ ไม่กล้าจะไปถ่ายรูปหรือไปกวนแก บรรยากาศสงบมากนะเป็น เย็นๆแล้วก็ มีกลิ่นธูป เหมือน สารวัตรบ้านเราอะ วิวที่ร้านกาแฟครับ หงายลงไปนี่ชิบหายนะ
พี่ถ่ายยังมาผมถ่ายรูปให้
อะไรครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่พี่ต้องถ่าย เดี๋ยวผมถ่ายกล้องผมก็ได้
Order. How much? 20?
20 Okay, thank you. How to say thank you in Hindu? How to say thank you in Hindu? In India? How to say the word thank you in India language? Dhanyavad. Yeah, Dhanyavad. Dhanyavad. Sukriya. Dhanyavad. Sukriya. <laughs> โอเคครับ เดินมาถึงสิ ลงมาจากวัดแล้ว ตอนนี้ก็
นะครับ
ร้อนนะครับ <laughs> มาดูที่ตลาด
เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้เสร็จแล้วก็จะมีตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นพระราชวังด้านอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหิมาลัยภูเขาหิมาลัย
แล้วเราจะขึ้นพระราชวังเลย
เป็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ผมจะพาขึ้นไปเพราะว่าต้องพาเพื่อนไปด้วย แต่ว่าถามเพื่อนก่อนว่าใครตื่น7 โมงผมจะพาไปเพราะจะได้ถ่ายรูปสวยๆ ตรงนี้มันควรมาเดินตอนประมาณ3 ทุ่ม แต่เนี่ยเขาอยากพามาก่อนผมก็ไม่ขัด เพราะว่าบางคนเขาอยาก
อ๋อ
มาเดินปรับอากาศอะไรอย่างเงี้ยก่อน
อ๋อตอนเย็นเราจะมาอีกใช่ไหมครับหลังอาหาร
ผมจะพามอไซค์มาผมเลยอยากจะไปเช็ครถอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วพวกคนจะได้ขับลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ผมว่าอยู่กลางคืนน่าจะเดินสวยนะตรงนี้
สวยตอนคืนสวยมาก
โอเคครับตามนั้นตรงนี้เป็นถนนคนเดิน ที่
ต่อเยอะ
มาอีกทีตอนเย็นมาเดินตอนนี้แล้วก็ตอนเย็นก็มาอีก <laughs> อันนี้ร้านอะไรครับเนี่ย
ๆแคมปิ้งแคมปิ้ง
อุปกรณ์แคมปิ้งอุปกรณ์ขี่มอเตอร์ไซค์เดินป่า ไม่มีอะไรต้องซื้อนะทำมาหมดละ ร้อน แถวนี้มีซูเปอร์มาร์เก็ตไหมครับ
จะซื้ออะไรคะ
ซื้อครีมซื้อวัสลีนอะไรอย่างเงี้ย
มีข้างหน้าทางนู้น
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเดินไปมี
โอเคครับได้ ไม่ได้พกครีมอะไรมาเลย เดี๋ยวไปหาซื้อไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่าไอ้พวกร้านรวงต่างๆค่อยมาดูตอนเย็นแล้วกันน่าจะสวยๆเขาน่าจะเปิดไฟสวยนะตรงนี้ดิ สวยดี ไป คนเยอะกันนะเนี่ย ทำไมค่ำเลย ว่าไปหาอะไรเย็นๆกินดีกว่า อากาศมันจะเย็นนะแต่ว่าเป็นร้อนๆเนี่ยไม่รู้ ชุบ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  ถือกล้องแล้วมีแต่คนมองไหม มีหลวงพ่อมาสวดมนต์เพื่อหาปัจจัยด้วยนะ บทสวดคล้ายๆ <laughs> บ้านเราเลย บทสวดเหมือนบ้านเราเลยอะ อันนี้ลูกอะไรวะเนี่ย หมากมั้ง ไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้ตาชั่งเขาเหรอเนี่ยหรือว่าเครื่องบีบให้เรากินวะ น่าจะเป็นตาชั่งนะ อืม ร้านขายผ้าโอ้ sorry
โอ้วัน มันมีเยอะมากเลยนะ
มันมีร้านหนึ่งที่เป็นดัง
อยากกินไอติมเว้ย โอ้คนเยอะคนเยอะ ผักสดนี่เขาไปเอามาจากไหนวะ สงสัยมากเลยนะว่าผักสดเขาไปเอาจากไหนเพราะว่า เหมือนมันปลูกกันไม่ได้เลยผมขับรถผ่านไปผ่านมามีแต่ ที่แห้งแล้ง แต่ก็อย่าไปเดามั่วเลยแล้วกันเขามีขายแสดงว่าเขาปลูกได้แล้ว อืม เป็นตลาดสดไปเลยเว้ย หน้าตาเขาเหมือนคนทิเบตมากเลยนะ เขาแต่งตัวแบบ เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ผู้หญิงแก้มแดงๆมีหมวกมีอะไรใส่ชุดแบบหนาๆไหมพรมหนาๆอะไรอย่างเงี้ย ลูกอันนี้มีขายเยอะมากเลย ลูกพลับมั้ง ถัง For drinking มีน้ำให้กินฟรี อืม ขายเหมือนกันหมดเลยเว้ย เดี๋ยวข้ามถนนไปดูฝั่งโน้นบ้างดีกว่า มันเป็นโซนตลาดสดตลาดแห้งมีอะไรขาย เออ ก็ขายเหมือนกันนะ คุณยายก็แต่งตัวเท่มากเลย ส่วนใหญ่เป็น เมล็ดถั่ว ของแห้ง หมดเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง เอา นอนขายกันเลยทีเดียว แค่นี้ละ กลับดีกว่า กลับไปซื้อยาดีกว่า ว่าจะซื้อยาหยอดตาแล้วก็ วาสลีนครีมทาตัวทาหน้า เพราะว่ามันโหลดมาจากไทยไม่ได้ ตอนเย็นเขามาเดินอีกทีน่าจะสวยมากตรงนี้ แต่กลางวันก็สวยมากนะ อากาศมันเย็นดีแล้วมันก็แบบ มีลมธงมันปลิวตลอดเลยอะ ดูดิ ในกล้องมันไม่ค่อยเห็นอะไรนะ แต่มองแบบมองด้วยตามันสวยมากจริง ร้านนี้บอกว่า เดี๋ยวไปหาร้านก่อนแล้วกัน เหมือนเป็น มัสยิดเลยนะหรืออะไรก็ไม่รู้ดิ สวยดีจังเลย ที่นี่น่าจะเด่นเรื่องผ้า เนาะคนนี้ ผ้าแคชเมียร์ผ้าอะไรพวกนี้ <laughs> สวยดีจัง ผ้าปัก สุดท้ายก็เดินออกมานะไม่ได้กิน <laughs> เหมือนแม่ค้ายุ่งๆอยู่ยังไงไม่รู้ อยู่กับพ่อสองคนแล้วทำอาหารช่วยกันอยู่ก็เลย ไม่เข้าไปกวนดีกว่า <laughs> ไปหาไอติมโคนกินดีกว่า จำได้ว่ามีร้านหนึ่งแถวนี้นะ ไปเดินหาก่อน นี่มันร้านอาหารจริงจังป่าวะเนี่ย น่าอร่อยดีเดินเข้าไปดูกัน กินไอติมดีกว่า ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีเขาทำไม ฮัลโหล The price is small and big, right? Can I have a mango dry fruit? Yes, big one. ครับ Yeah. ไอติมรสมะม่วง มะม่วงแห้งหรือเปล่า Mango dry ลองดู กินใส่โคนมันจะเลอะเอ้ยไม่ใช่กินใส่กินใส่โคนมันจะเลอะกินใส่คัพดีกว่า มีแต่รสแปลกๆนะอยากลองกินหลายรสอยู่ ทุตตี้ฟุตตี้อะไรอย่างเงี้ย How much? 90? This way. Thank you. 90 รูปี ประมาณ 40 บาทมั้ง แพงอยู่นะ ไอติมครับหนึ่ง40 บาท สนาบาท ใบอะไรบ้างวะ ดูมาแล้วดูไม่ออก ใบ200ใบ300 120อันนี้ใบอะไรวะเนี่ย ใบ200อ๋อ มันมีใบ200ด้วย ยังไม่ชินกับสกุลเงิน โอเค ไปหาที่นั่งกินดีกว่า โอเค นั่งนี่ดีกว่า วิวดี เห็นหมดเลย ใครเดินไปเดินมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตั้ง เพจ มันก็ต้อง มาทำอะไรให้มันลำบากตัวเองเนี่ยป่ะกินไอติมก็ต้องมาถ่ายให้มันลำบากตัวเองเนี่ย เดี๋ยว รีวิวก่อน อร่อยมากบอกเลย อร่อย เป็นมะม่วงแบบ แล้วก็มีมะม่วงแห้งอยู่ในนั้นด้วย มีมะม่วงแห้งแล้วก็เป็นเปรี้ยวๆไม่เหมือนกับมะม่วงสเวนเซ่นบ้านเราที่จะออกหวานอันนี้เปรี้ยว อร่อยเลยทีเดียว กินกันดีกว่า ทำยังไงมันจะถ่ายให้เห็นวิววะเนี่ย ทำยังไงมันก็ไม่เห็นวิวเนาะเพราะมันตั้งกับพื้นขาตั้งกล้องก็ไม่เอามา แต่ชิลดีมากเลยบรรยากาศ อากาศเย็นๆกินไอติมดูคน เบียร์สักหน่อยไหมครับ
มีไหมฮะ
ร้านนี้น่าจะมีนะผมเห็นฝรั่งกินแต่ผมไม่รู้ว่าเขาซื้อมาจากไหน
ผมให้เขาซื้อ
<laughs> ผมกินไอติมดีกว่า
มาถาดหนึ่ง
เดินกลับไปขึ้นรถตู้แล้วครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆหายไปไหนหมดแล้วด้วย ไปซื้อยามา เจ๋งมากเลยซื้อยาได้ถุงกระดาษ แล้วก็ คุณหมอแถมลูกอมให้ด้วย ซื้อ ว่านหางจระเข้ มาทาแก้ผิวไหม้แล้วก็ ยาหยอดตา เพราะรู้สึกว่าตาแห้งมากเพราะลมมันไอ้นี่ตลอดพัดตลอดเลยเป็นลมเย็นด้วยลมแห้งด้วย ตอนนี้รู้สึกตาวิงวิงอุ้ย จะร่วงจะร่วงรู้สึกตาวิงวิงแล้วด้วยตอนนี้นะเหมือนเป็นแสงแวบแวบแวบตลอดเวลา ไม่รู้ว่า ช่วงกลางวันเนี่ย ไม่ใส่แว่นแล้วไปมอง นกมองไม้มองฟ้าอะไรไปเยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะแดดมันแรงอ่ะ <sighs> ปัญหา มานี่แว่นเนี่ยเป็นสิ่งไอเทมขาดไม่ได้เลยจริงๆ ข้าวเย็นครับ
ครับผม
มีแต่ของน่าอร่อยนะวันนี้ผมว่า มื้อนี้ เอา
น่าอร่อยเนี่ย น่าอร่อยทุกอันเลยอะ
น่าอร่อยมากโดยเฉพาะไก่ <laughs> ฉันจะได้กินเนื้อแล้ว โอเคครับดาว บัตรดาวบัตรอันนี้ดาวอันนี้บัตร ที่ไปกินเนปาลอาหารเพิ่มพลัง อันนี้ โปเตโต้ผัดอะไรสักอย่าง อันนี้เนย อันนี้ไก่ ส่วนอันนั้นชีสเขาบอกว่าชีส โอเคครับแล้วก็มีซุป
สั่งไอ้ตักไปชิม
ฮัลโหล โอเคน่าอร่อยทุกอย่าง เลย
คนรักฟักทองบด
หน้าตาดีมาก
กินข้าวก่อนนะ
ต้องรีบกิน
อันไหนนะอาหารเหรอ เอาเหรอ <laughs> หายไปเรื่อยนี่แหละเราคิดอะไรเยอะ เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพเนาะ
ใช่ค่ะ ดูความสุข
อืม สนุกดีเหมือนกันเนาะ รสชาติไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลย นึกว่ามันจะเค็มๆเป็นเหมือนแกงมันอะไร
ใช่ค่ะปลาแรมปลาแรมเนาะ
อะไรวะอะไรก็ไม่รู้สักอย่างแต่ว่าหวานซะงั้น
เออ
มึงเหมือนกูเลยตอนเนี้ย
ใช่
เข้าใจ
อันนี้ อะไรวะ โปเตโต้ แปลกแปลก รสชาติไม่เหมือนกับที่คิด
ไปหิมาลัยกินแนวไหนคะ
ซื้อกับข้าวมาไง
ดาวบัตรล้วนๆเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นดาวบัตร
ดาวแบบ
เนี่ยไอ้ที่อยู่ข้างข้าวอ่ะ เขาเรียกว่าเดา
ดอก
บัตรนะแปลว่าข้าวก็คือเอาซุปมาราดข้าวแล้วก็กินอย่างนั้นตลอดเลย
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
แล้วมันก็จะเป็นเครื่องเทศเยอะหน่อยใช่ไหม
ให้ขึ้นรถเลย
เครื่องเทศซุปถั่ว แล้วก็
อ้าวหนูก็ไลน์แล้ว
ข้าวกับผักอ่ะมีแต่ผักหัวปวดผักก็เป็นแต่หัวมันอะไรอย่างนี้นะเครื่องเทศยังไม่เยอะขนาดนี้เลยครับ
อ๋อ
พี่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเหรอ เออ
ซุปผัก
หนูก็จะอ้อมไปพี่ตุ๊กบอกขึ้นรถเลยไม่ต้องรอ
ซุปผักที่รสชาติซุปผักซุปผัก
ฉันผิดอีกแล้ว
แต่ไก่อร่อยเว้ย
ไก่ใช้ได้นะคะ
ไก่อร่อย ได้กินเนื้อนาที
พี่เธอจะเอาผัดผักมาเอานะผัดผัก ไว้ไหนดีวะ ไว้นี่แหละนะ
เอาเดียวเหรอ
ใครจะเอาผัดผักมาเอานะ
พี่เบียร์อยู่ไหนเนี่ย
ซุปอร่อย
หนูขี้เกียจรอละกิน
เอ้าผัดผักมาจากไหน
เนี่ยพี่ซื้อมา
อ๋อพี่ซื้อมา
อ๋อ
กินข้าวดีกว่าเกรงใจเขา